เครื่องบินเอไฟศูนย์สองห้า
โอเค เอาบินสิ
บินใช่ไหม เดี๋ยวที่ข้าอย่างที่ขายตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวที่ใส่ จะดู ยิน
ขึ้นละลงขึ้น พี่ก้าว พี่ก้าวดึงขึ้นละ
บินออกไปไหน เอ้ยเขาถ่ายเครื่องบินเขาต้องถ่ายหน้านี่ค่ะ เดี๋ยวก่อน
มา เครื่องบิน
ก็มันมันจะเห็นถุงเท้านะ
เดี๋ยวนะ
จบเลยไหม
ดูอ่ะ
จบเลยปะ
พอพอ